มาแล้วนะครับแต้มแรก เป็นปลา คุณไทยนะครับ ใส่ใหญ่กดคั้นออกเลยนะครับ
ครับ ไซส์สวยไซส์สวย
อาจารย์กับคุณโต
โอ้สี
มาแล้วนะครับหน้าแพภูมิพัฒน์ไซโป้ครับ
เป็นโฟมหรือกินกุ้งครับเนี่ย
โค้งครับ
โฟมนะครับโฟมนะครับ
โอ้ วันยอมห่างกันเลยครับวันนี้
แย่ครับแย่แย่
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มมาแล้วครับแหลกแตกแล้วครับ ไซสวยครับ
ปลา ไทยครับ
ปลาคุณไทย
ภาษากลางเรียกว่าปลาสร้อยครับผม
แม่ใส่ครับ
โบ้ครับ จัมโบ้แตกแล้วครับแตกแล้ว
มาเด้อครับ
ไม่ครับ
โอ้ยใช่ มาแล้วนะครับแต้มแรก เป็นปลา คุณไทยนะครับ ใส่ไงกดคั้นออกเลยนะครับเมื่อกี้ แต้มแรกมาแล้ว ไหนเด้อ ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ยังมายังไม่หมดเอาหมด มามา หน้าแพ้นะครับ แต้มแรก โอ้
วางไว้ยังไง
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับก็ มื้อนี้ได้ออกมาสำรวจหมายที่ อ่าหน้าแพภูมิพัฒน์นะครับบ้านเราหลวงนะครับ ก็มาลองเบิ่งครับว่าจะมีปลาเข้ามากินเบ็ดให้เฮาบ่นะครับก็มื้อเช้านี้ ลงยาได้คันแรกนะครับคันที่สองก็เพิ่งตีลงไปยังไม่ได้ตั้งสายนะครับ ผมน่าจะบ่ได้เปิดกล้องมั้งเลยบ่เห็นช็อตที่ว่าปลามันดึงคันนะครับ ผมก็ว่าปลานี้นะที่ได้ได้เอาคืนมาเป็นปลา ปลาปลาไทยบ่ครับ โตใส่งามอยู่นะครับ ลงน้ำเปียกไปเครื่องโตแล้วครับอาจารย์บอกให้ลงน้ำอย่างเดียวครับมื้อนี้ นี่ครับช่วงเช้าๆก็จะเป็น จังซี่นะครับปลาน้อยหลายครับ อ่าละวันเลย ตีลงไปนี่บ่นะบ่ได้นั่งครับ ก็ เบ็ดตอนนี้ก็จะมีของผมหนึ่งสองสามสี่ห้าบานะครับ ก็ผู้ละ บาละสามคันสี่คันนะครับบ่มีเกินนั้นนะครับหน้าว่างหลายครับมื้อนี้ มามื้อเช้านี่ก็เปียกฝนก่อนแล้วนะครับมาฮอดพี่ก็เปียกน้ำอีกคือเก่าครับ ก็ มารอลุ้นกันนะครับว่า มื้อนี้เราสิพ้อโตปลานิลบ่นะครับปลานิลเจอไซโบโบบ่อาจารย์เราดึงขึ้นมาแล้วนะครับโตใหญ่ครับสองนิ้วสามนิ้วครับลูกปลาพันปลานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับมื้อนี้เดี๋ยวจั่งใดผมก็สิถ่ายให้ได้มากที่สุดเนาะ บรรยากาศก็เป็นอากาศเปิดมั่งปิดมั่งนะครับ ก็เบิ่งจากสภาพอากาศเนาะ ฝนก็ยังบ่ทันได้ออกดีนะครับ โอ้สับกันจ้าละวันเลยครับขณะผมเปิดกล้องนะครับนี่ เดี๋ยวจะสู้เขาไว้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตกปลาก่อนนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศให้รับชมกันโดยรวมแล้วกันเนาะครับเนาะ โอเค ไปต่อ
ตอดตอดไปให้ตอด
วางมาเลย โอ้
มันลมมันชอบที่ลมมันเลย ปั้นสามเทียอะไร
เดี๋ยวผมเบิ่งละ
เพื่อนเลย
บอกปลาตัวกล่องก็ไม่เคยได้ว่าให้
เมืองจัก
คนเลย
ตัวใหญ่แน่อายเขา
แม่นบ่
ตัวนี้ไม่กินโชว์กล้องมาสั่นไอ้เขา
โอ้
เอาบ่ยัง
โอ้จันครับ
เอายังบ่
ของนะ
เนี่ย
ป๊าด
ทุ่งหนักทุ่งไง ขาดบ่
บ่ขาดโอ้หลุดแล้วปลา ว่าหันยังสิขึ้นมาอยู่เลย
ปล่อยมันเรียนก่อนเพื่อมันเรียนออกให้ออกกันจังว่ากันทีหลัง
ขาดเบ็ดดวงเดียวเด้อเนี่ยครับ เก้าโมงเก็บออกผู้หนึงเลยครับ
ของกันเองบ่
บ่
อ่าบ่ของหน้าไกลไป
ของบ่
ถึงบ่
ตึง แล้วของเด้อ โอ้ยคือสิของกันกับสายตัวนี้แหละจ้ะ
มันเขาเก็บสายบ่สนิทแหม
เอา เอามาใส่นี่ สองสามคันไปหมดเลยวันนี้อ๋อ
แม่งขอเก แบบนี้ไม่ได้เหรอ
แล้วมันอยู่อีกว่านี้ปานนี้อีกตัวนี้
เรียบร้อย
โอ้ปานนี้เนื้อ เนี่ยพอดีตีละนอนตัวนี้
โอ้ไปอาจารย์
โอ้ใส่สวยใส่ขยับ ใส่ขึ้นขยับไปหนาแล้ววะ
ดินครับ ใสสวยใสสวย
อยู่หมายใส่ครับนี่
หน้าแพภูมิพัฒน์ครับ
โอ้โหลูกศิษย์ประกล้าออก <laughs> มันก่อขี้มาเลย โอ้
ปุ๊กปุ๊กตักกันนะ เออ
อาจารย์กับฟูลูกโอ้ตี แต้มแรกสองสองไม่ได้ก่อนแล้วครับ โอ้ใสสวยครับ ขณะที่ว่าปลาเงียบนะครับ อาจารย์เรามาหลินน้ำนะครับ ลงเบ็ดสองขั้นครับ
เงียบผ้าผ้าเงียบผ้า
เงียอันเจ้าของเงียฝ่าพานะครับ ตีลงจ้อๆเนี่ยครับปลานิ้นมาก่อนล่ะอันเขาตีปลาไก่ไหม
เออแนวแนวขางขวาแล้วแน่ที่เด็ด
นี่ครับ สองคันนี่หลีครับนี่เพิ่งมาถึงพอถึงหานาทีนะครับ อันนี้ก็ของนัตเตอร์เนาะอันนี้ก็ของอาจารย์เตาเนาะแล้วก็ทีมงานนะครับ ของคุณฟูนช่วงนี้ก็นี่นะครับ เริ่มแอแออัดอยู่ระยะหมองนี้นะครับ แต่ว่าคลื่นลมก็กำลังแห้งนะครับ ช่วงที่นัตเตอร์ได้ปลากำมังไงนะครับ นึกว่าจะเปิดกล้องครับยังดับยังดีนะเว้าผู้เดียวเซ้ยตุ๋ยเลยครับ มาเปิดเบิ่งว่าได้บันทึกนะครับ เอา ตีจ้อๆมาครับอันนี้
กินจะจ้อเนี่ย
ไปครับรับชมต่อครับโอ้
สวยแท้ๆ นั่น
โอ้
สวยมาช่วยครับมาช่วย
สองคันนะครับ ปั้นคันหนึ่งได้อีกแล้วครับนี่ จบเกมครับเขา สงสัยต้อง พวกผมหวดอยู่พุ่นนะครับอาจารย์ตีทีมเปาะลงนี่ โอ้ ลมกับกำลังมานะครับ ถึงแล้วครับ ไปพวกนี้
ก็มาจานของเราครับ
ลงไปลงไปมันไก่พาชวนแม่ ผู้ดึงเบ็ดแม่ คือของของพาชวนมันเดียวเลยนี่
ไปไปหน้ากล้อง
เหยื่อขี้กระตือครับนี่คือเหยื่อขี้กระตือนะครับ เจ้าของเหยื่อขี้กระตือ
เอาดีละ
เอาไปเดี๋ยว
เอาไปจังใส่
ร้อยเมตร เบ็ดเบิ่งเศร้าเบ็ดเบิ่ง
มาแล้วนะครับหน้าแพภูมิพัฒน์ไซโป้ครับ
กินโฟมหรือกินกุ้งครับนี่
โค้งครับ
นะครับกินโฟมนะครับ ผู้ใดเอากุ้งมาไม่ต้องเอามาได้ครับไหวเลย
ก้อยนะครับ ใสสวยเลยครับ
แต้มแต้ม ตีไก่นี่ตีไก่อาจารย์ปวดขันงามเนี่ย ไก่นี่บ่ไก่นี่บ่เห็นกลัวกันบ้าบ่ไก่นี่บ่กัน
อ๋อมันใกล้
ไก่นี่
คันตีนี่ก็ระยะประมาณสิบเมตรนี่แหละครับ เบื้องหลัง
ไก่นี่กว่าเขาเดี๋ยวก็หวัดอันนี้มันจะเย็นยังไรนี่บ่
มาถึงอย่าคิดไปไกลนะครับ คิดไปไกลนี่ไม่ได้ปลานี่เจ้า คิดไปใกล้ๆครับ
โอ้ บ่ยอมห่างกันเลยครับวันนี้
แบ่แบ่
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ของตากล้องยังไม่ทันได้เข่าอยู่นะครับ <laughs> อ้อมขางอ้อมเอวแล้วครับนี่ ไปสาราแดงโบสี่โตก็บ่ได้จ้าโต แล้วหยาออกเลย เนี่ยเอา
ลอยก็เอากระมังก็เอาวะ ตากแดดพ่อเขา
ยังไงทำไมกินเนี่ย
เงียบเลยนะ คืออยู่ข้างกัน
ก้มหน่อยไปเพื่อนเอาอย่าง ว่าจานโดนแล้ว
งาน
โบ้ครับพี่
หมอเตะกันกง
โอเค งานมาแล้วดิ
โอ้ยดีว่ะ กินข้าวกระตอด
โอ้ยกันยังวะ
ดูนี่อาจารย์พูดได้ผลแล้ว ให้ไปตัดว่าสันโด โอ้ ใครอยู่ นึกว่าจะไม่เปิดมาแล้วครับตัวแรกแตกแล้วครับ
รุ่นนี้ตัวใหญ่บ่เห็นหนาวดอกนี่ครับ
รุ่นนี้บ่ขอหลายจักร้อยตัวพอ
ตัวใหญ่บ่เห็นหนาวดอก
เอาลวดกินตะกอน
ปลากินตักว่า
ใสสวยครับ
ปลาที่ไทยครับ
ปลาคุณไทย
ภาษากลางเรียกว่าปลาสร้อยนกเขา
แม่นบ่ครับอ๋อ เดี๋ยวฮู้จักแล้ววันนี้
เขาเรียกว่าปลาสร้อยนกเขา
โอ้ตัวงามอยู่นะครับอาจารย์
โอ้ยว่าจะรุดดีแหละ แปดสิบ
นี่ครับมื้อเช้าผมก็ได้รุ่นนี้แหละครับอาจารย์แล้วแล้วบอกผมลงไปเอาปลานั่น <laughs> เปียกน้ำหมดโตอยู่
ตัวมูลง
ไม่อีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับตีลงวังหันไหมครับ
โอ้จะขวางน้ำอีกตัวนึง
เห็นว่า
โอ้ใส่งามนะครับเอาทั้งพี่กับซับครับวันที่นี่
ได้
เบิ่งตัวปลานี้นะครับเบิ่งใส่ใส่นะครับนี่ ทั้งพี่กับซับครับ
ใกล้เขาแล้วครับ
โอ้ซับเลยครับบ่ได้นั่งครับวันนี้ โอ้ปวดงามๆ
ไอ้บูครับ ปลาสร้อยนกเขา
กินทุกนาครับตอนนี้
มาดูกัน
น่าจะแม่นครับ
เอาไปด้วย
ว่า
ไปไหนก็แหละ
ใส่สวยเลยตัวนี้ครับ
โบ้ครับเกือบโบ้
มัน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 นอกน้ำบ่
โบ้ครับปลาโดกัดคอ
บ่ อืม
โอ้ยปลาโดกัดแต่ว่าบ่ขาด
ว่ามันเหงาเหรอเนาะ
นี่แหละบักกีระยาก
เฮ้ยจัดไปหนึ่งเต็ม
แต้มครับ ปลาฟุกครับ
ปลาฟุกครับปลาโบ
ปลาฟู ตักต้องตักเอาแล้ว รอดปะล่ะ
รอด มันยังลอยน้ำมาอยู่ดี
รอดมันยังร้อยได้อยู่เนาะเราไปตัวเนี่ย
แสดงว่ามัน มันถือคาบมาแล้วมันมันมันไงกว่าปากมันได้ค่าย
เมียวางหันนี่เมียตบตบพะนะ ปิ้งปิ้ง
จริงครับ
ฮะ
เดี๋ยวไปเฮี้ยนนะไปเฮี้ยน
เอาบวชไป
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยคืออะไรครับ
เอาเอาสิว่าหลอกว่า
โอ้ยบ่ได้หลอกลวงเห็นกันทุกคน
หลอกลวงผู้บริโภคอีกละ
เขาหัวในซ้ำนี่ละ
เออ สิหัวจะอยู่หาหัวคนอีกตัว
เดี๋ยวท่านตาเขาไปคอมเมนต์แล้วป่าปุ๊บ
พัฒนาเรื่องหมูกว่า
ไปคอมเมนต์แล้วป่า
ไป โดยไปคอมเมนต์ไปปลาปุกโบบาปเนี่ย
ปลาผมว่าหมูเลยถ้าปลาที่ของบ่ได้ปลา
มาอยู่ในปลายังกินเลยอย่าง
ปลาขาว
นั่นวะ บาดเขาจับว่าหันจับสาย
ปลาตะเพียนปลาซอยปลากี ปลามันขาดทั้งสิไหม
เบ็ดเบ็ดใหญ่พวก
ตองกระแตง
แต่ว่าเบ็ดไงเบ็ดไงเบ็ดเบอร์ไหนนี่บ่แม่นเบอร์ศูนย์จุดแปด
เอาดิเอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาดิ วันนี้นั่งเดี๋ยวปันเนี่ยให้ เดี๋ยวปันเนี่ยให้ รู้ว่า สวัสดี รู้ว่า
แง่บ่ตายข้างเลี้ยง
โบวะ
โอ้โห
แล้วโบอย่างเดียวโบโบกันเลย
โอ้ย
ยังแบบโบโบกันเลย
โอ้ยเดี๋ยวจ้องนี่ ลองก็สิบ่ได้ซอยหยังล่ะลองเดี๋ยวเบิ่ง
จับจับพันเลย
ไปหลัง จับไว้จับไว้จับไว้ตายวะตายวะ
โอ้ยไม่หักตัวละ
ไปหลังช่วงก่อน
มันลอกมันแห้ง
หมดซ้ำปล่อยว่าแต่ว่า
เตรียม
ลองพันข้างล่าง
เตรียมมันตลาด
เออผู้ใดสิตักลงไปตักลงไป
บ่
ต่อยบู
แบงโบ
แบงโบแบงโบ
อะไรเยอะเยอะ
โอ้ย
มันก็ไปจังสี่เนี่ย มันกินไปฟัง มือเหรอ บอก
รู้แล้ว
ลอกระเบิด
บ่
บ่ มันตก
เบิ่งยาก
มันตกอีกแล้ว
อ๋อถือมารถครับวันนี้
ครับมันบ่กินไก่ได้แล้วเนาะเอาตีไก่เถอะวะ
ยอดแม่รุ่นแล้วสั่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นบ้ากันเบิด
อยู่ทางรถนี่เขาขาวเลย
ว่ามันตีหลุดมือว่าตัดว่าลงหนีดีไหม
กินเลยมาดิครับ เลี้ยวไปมาหันโมเมนต์บ่
แม่นะครับ รถมือตุบลงไปนี่แหละ
เออตีว่าขันละตีลงใกล้ๆ
ตัวใกล้ถึงก็ได้
เมื่อแล้วใกล้เขาใกล้เขาเลยว่าแล้ว
มาแล้วครับมัน
ปลานิลสวยๆครับปลานิลสวย
ใกล้เขาแล้ว บัวสายสายมันติดมือแล้วอ่ะ
ใส่ ตัวแรกนั่งทานตั้งแต่เช้า
ๆแตกแล้วครับแตกแล้ว
<laughs> มาเด้อครับ
ปุ๊กปุ๊กมาอีกแล้วนี่ปุ๊กคนละปุ๊กคนละใส่มือฝ่ามือมาแล้วสายแล้ว
เคเดตเยียเคเดตเยียเคเดตเยีย เคเดตเยียนะ
เนี่ยขี่กระตือ ใช่นี่เรียกกี่กระตือกูแล้วไม่ใช่
<laughs> มาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ยตีเลยเลย อยู่สากันเลย
มามามา
อาจารย์อาจารย์ว่าไอ้เหี้ยกี่กระตือ
โอ้ตีใกล้ๆครับ แต้มที่สอง
แต้มที่สองครับมาฮอดแล้วเครื่องลำปาว
ท้ายเราก็มาถึงเขื่อน
โอ้ยใช่อะ
ใส่เบบี
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ ครับก็ตอนนี้นาเต้ติดธุระนะครับเลยจะได้กลับก่อนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับ เพราะว่าฝากไปเฮ็ดธุระจะเข้ากันครับ ตกปลากำลังม่วนๆนะครับแต่ถามว่าปลาเขาบ่เขาดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนะครับของแต่ละท่านนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเอาเท่านั้นละ แต่ว่าปลาเขาเรื่อยๆนะครับหน้าแพภูมิพัฒน์ผู้ใดสนใจก็มาได้เลยนะครับ ผมเงียบไว้หลายแล้วครับท่านอาจารย์
พ่อหลายๆ
<laughs>
พ่อกระบิดแม่หลาย
ปลานิ้นก็เริ่มมีเขามากินแล้วนะครับ ก็ โอ้ อย่าลืมนะครับคันว่า มักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ช่องต่อๆไปนะครับก็ เรื่องขยะคือกันนะครับเอามาเขาก็เอากลับคือกันนะครับเพราะว่ามันจะได้มีหม่องตกปลาได้หลายๆนะครับ แต่จากเบิ่งช่วงนี้น้ำ ยังลงบ่หลายนะครับ
แดง
น้ำยังเยอะอยู่หลาย ยังอยู่
ไปเรียกไปไล่หนูเนาะเออไปไล่กันพวกนกเนาะ
อันนี้อยู่
ไปไล่นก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 
หน้าๆแต่ละท่านก็ได้ปลาเป็นพวกปลานิลปลาหยังก็เข้าเริ่มเข้าแล้วนะครับ
ไปไล่นก
ท่านใดบ่มีหมายก็มาลงได้นะครับ ก็ งวดหน้า บ่มั่นใจว่าจะไปลงโนนภักดีหรือว่าฝั่งป่ากุงนะครับก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับว่าปลาจะเข้าหรือบ่เข้าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ